สวัสดีครับอ่านี่ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับอ่าก็ปีสองห้าหกแปดนะนี่ร้านพะเยามิวสิกนะครับจะโปรโมชั่นฮะลดกระหน่ำฮะเครื่องเสียง พี เอ นะครับก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าราคาขาดทุนนะครับไม่ต้องต้องต่ำกว่าทุนนะผมก็เอาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเอาเอาไปเลยฮะอย่างลำโพงนี่นะครับเนาะหมื่นแปดเก้าร้อยนะฮะเนาะราคาจาก สองหมื่น กว่าเนาะก็ลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนี่ยครับถูกมากๆนะฮะถ้าสนใจก็ต่างจังหวัดเราก็ส่งนะครับแต่มีค่าขนส่งนะครับผม หารสองครับหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเป็น เอ เอ็น เจ นะครับผมรุ่นนี้ ไม้จริงด้วยนะฮะคุณภาพเยี่ยมนะฮะดอก สิบห้า นิ้วมี tweeter พร้อมหมดครับมิกเซอร์นี่ก็นะฮะยามาฮ่าก็อ่าสองหมื่นห้า สองหมื่นกว่าเนาะเหลือ สองหมื่นสาม พัน อ่าเดี๋ยวกันฮะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะฮะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดครึ่งแล้วครับสองครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับถูกมากนะครับเป็น mix สิบหก channel ครับเอ่อ เอ็ม จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผมนี่มีเอฟเฟกต์ร้องในตัวนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตู้นี่ฮะเนาะเป็นประมาณในแปดนิ้วนะครับผมนี่ไม้แท้นะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นคู่นะคู่หมื่น เจ็ดพันห้าร้อยนะฮะหารสองนะครับผม ก็เหลือแค่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับคู่นะฮะครับตดกระหน่ำจริงนะครับขายขาดทุนนะครับนี่ก็ตู้เบสนะครับก็ถือว่าสภาพอาจจะโทรมหน่อยฮะก็โชว์นานเนาะเป็นของปิปเปอร์นะฮะก็งานก็ดีนะครับครับเหลือ หมื่นสองพัน ก็หาร สองก็เหลือ หกพัน บาทครับไปเล่นได้นะออกงานนอกได้เป็น สิบห้า นิ้วครับโอเคมาตามมี power เอา tweeter ก่อนแล้วกันอันนี้ฮะ นี่ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ก็ลดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เก้าร้อย บาทครับตัวนี้ครับพร้อมพร้อมดอกสองอันครับผม นะครับของอ่านะครับผมโอเคนะฮะอันนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน นะฮะก็ตามบัตรเนาะครับก็หารสอง ก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับถ้าสนใจทักมานะครับนะครับก็เหลืออยู่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้ฮะ อันนี้ก็จะมีปัญหาหน่อยไม่ค่อยดีแต่ข้างบนนี่ดีนะฮะ นะครับอันนี้ก็ เป็นของ ทาร์ปนะครับของใช่ไหมของยี่ห้อ ดีเทคนะฮะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย หารสองก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะตัวนี้ก็ สามหมื่นสองพัน เป็นรุ่นดีๆแรงๆทั้งนั้นเป็น switching นะครับเนี่ยไม่หม้อแปลงไม่มี หารสองก็เหลือโอ้โหคูณเลย ร้อยหารสองก็เป็นอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม โอเคนะครับก็ตู้นั้นอ่าเร็วนะฮะก็เป็น ตู้อ่าไลเล่ของแท้เลยนะครับผมก็ราคาอยู่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะฮะหารสองก็จะเหลือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท พูดครับอันนี้ก็เป็น Schwinnberger ของแท้นะฮะ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับหารสองก็จะเป็นอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท <laughs> ถูกมากแล้วสนใจทักมาอันนั้นก็เป็น อี วี นะครับอันนั้นก็ หมื่นแปดพันสี่ร้อย แปดสี่ร้อยแปดสิบ หารสองก็เหลือแค่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบ โหรีบนะครับอันไหนก็แล้วแต่ท่านนะฮะจับจองครับนี่ก็ เอ็กซ์ แอล นะครับผม เอ็กซ์ แอล ก็มีเห็นไหมครับช่างกล้อง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเนาะอ่าก็หมื่นหมื่นเก้าเก้าร้อยหารสองก็เหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับผมนี่เป็นสิบห้านิ้วนะฮะ โอเคครับมีประมาณนี้เนาะที่มีอยู่ <laughs> ก็โอเคนะครับคร่าวๆเนาะถ้าสนใจอะไรก็แล้วก็เราจะมีอะไรก็จะยังไงสนใจก็ สอบถามทางเดียวเราลงเบอร์ ไอ ดี ไลน์ เนาะหรือว่าโทรมาก็ได้นะสอบถามแล้วก็ถ้าสนใจสั่งซื้อเราส่งจริงนะครับเรามีร้านจริงร้านพะเยามิวสิกนะครับแล้วก็เป็นร้านประจำจังหวัดพะเยามาก็เป็นสิบสิบปีนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกงไม่ส่งจริงอะไรไม่ไม่ใช่นะ <laughs> เราส่งจริงเรามีทุกอย่างมีเลขพัสดุให้แล้วก็มีคลิปก่อนส่งให้แพ็คอย่างดีแล้วก็แต่อยู่ค่าขนส่งเนาะต้องต้องออกเองถ้าเป็นต่างจังหวัดถ้าเป็นในพื้นที่หรือใกล้เคียงมารับเองได้ก็โอเคครับตามราคาที่แจ้งลดถูกต่ำกว่าทุนนะครับขาดทุนนะครับประมาณขาดทุนห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับ ปีหน้าปีใหม่นะครับสองห้าหกแปดนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ